สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ Hello student how are you อืมตอบคุณครูได้ไหมนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมคะเด็กๆ How are you ใช่ไหมคะเด็กๆ คำทักทายภาษาอังกฤษก็คือ hello หรือว่า hi ก็ได้นะ ก็คือสวัสดีนั่นเอง ทีนี้เรามาทบทวนก่อนว่าเราจะตอบคำถามว่า how are you เราจะตอบว่าอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเด็กๆถามพร้อมคุณครูมดก่อน How are you How are you ออกเสียงไปด้วยนะคะ เด็กๆมาดูสิ ดูสติกเกอร์สองตัวนี้ดีเขารู้สึกดีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบแต่สิ่งดีๆก่อนนะในช่วงแรกดูสิหน้าตาสดใสร่าเริงแบบนี้ ถ้าเราจะบอกว่าฮึมฉันโอเค ฉันสบายดี จะต้องพูดว่าไงนะ I'm good I'm good หรือว่ายังไงได้อีก I'm great เก่งจังเลย I'm great หรือว่ารู้สึกแบบยอดเยี่ยมไปเลย I'm wonderful ดีจังเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเขาถามเราว่า how are you แล้วเรารู้สึกแบบนี้ล่ะคะ ดูสิ หน้าเหนื่อยๆเซ็งๆ เบื่อเบื่อยังไงก็ไม่รู้ เราตอบเขาได้ยังไงบ้างคะในเพลง I'm tired I'm tired หรือว่าถ้าเกิดหิวล่ะ I'm hungry เด็กๆเอาจำไปใช้ได้เลยนะ I'm hung I'm hungry จะได้ใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันนะ ต่อไปจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าหิวต้องบอกว่า I'm hungry แล้วนะ ไม่ต้องบอกแม่หนูหิวแล้วนะ บอกแม่ I'm hungry อืม เท่กว่าเยอะ หรือว่ารู้สึกไม่ค่อยดีเราก็จะบอกว่า I'm not so good เอาใหม่พูดอีกหนึ่งรอบ I'm not so good เอาล่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะพูดในเรื่องของการถามชื่อนั่นเองเด็กๆคะ การถามชื่อเราจะถามอย่างไรได้บ้าง เด็กๆบางคนอาจจะได้ฝึกแล้วจาก Teacher Lita นะคะ เขาก็จะถาม ถ้าเป็นประโยคเต็มๆ เขาจะถามว่า What is your name? What is your name? แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะออกเสียงแบบย่อๆนะคะ ไม่ออกเสียง is ชัดๆ เขาจะเป็น what's what's เติม s ไปเลย มาจาก what is ออกเสียงตามคุณครูค่ะ What's your name? What's your name? ออกเสียง s ให้ได้ยินด้วย What's your name? What's your name? คำถามที่ว่า What's your name คืออะไร ก็คือคุณชื่ออะไร หรือว่าเราแปลได้ว่าชื่อของคุณคืออะไร What แปลว่าอะไร name แปลว่าชื่อ เพราะฉะนั้นเวลาตอบเราก็ตอบชื่อของเรา My name is my แปลว่าของฉัน name คือชื่อ เพราะฉะนั้นเราตอบว่า my name is ชื่อของฉันคือ เวลามีใครมาถามหนูว่า What's your name หนูก็ตอบได้เลยค่ะ My name is ชุติมา My name is ธนกฤษอะไรก็ได้ตอบชื่อของตัวเองออกมาได้เลยนะคะ วันนี้ครูจะสอนเทคนิคการฟังภาษาอังกฤษนะ เด็กๆได้ยินคำว่า what ให้รู้ว่าคืออะไร เด็กๆได้ยินคำว่า name คือชื่อ เอาล่ะ เขาถามชื่ออะไรแล้วล่ะทีเนี้ย อย่างเงี้ยเราก็จะจะจับใจความได้ เทคนิคการฟังภาษาอังกฤษคือเด็กๆ ฟังจับใจความเขาเรียกว่า keyword คำสำคัญของคำของประโยคที่เขาต้องการจะถามเราให้ได้ เราจะสามารถตอบเขาได้ตรงคำถามมากยิ่งขึ้น ค่อยๆฝึกไปยังไม่ต้องรีบเราเพิ่งปหนึ่งเองใจเย็นๆ ค่อยๆฝึกเยอะๆ อ่ะ ไปลองดูกันต่อค่ะ เอามาลองตอบดูนะ คุณครูมดถามว่า What's your name เด็กๆตอบค่ะ My name is แล้วตามด้วยชื่อของเด็กๆเองค่ะ เอาล่ะ เราได้เรียนการฝึกสนทนาไปแล้ว สอง แบบนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือ how are you เด็กๆตอบเลยว่าเด็กๆเป็นยังไงสบายดีไหม am am อะไรก็ฝึกตอบมานะคะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะก็คือถ้าได้ยินคำถามว่า What's your name What's your name เด็กๆต้องตอบว่า My name is แล้วตามด้วยชื่อของตัวเองนะคะ My name is แล้วตามด้วยชื่อของตัวเองนะคะ เห็นไหมครบสองชั่วโมงที่ผ่านมาคุณครูมดยังไม่ได้ให้เด็กๆเขียนอะไรเลยใช่ไหมคะ ให้ฟังแล้วนำไปฝึก ฟังแล้วนำไปฝึก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาฝึกสนทนากันในวันอาทิตย์นะคะ คุณครูนัดในเวลาเดิมนะคะ คราวนี้เราจะฝึกคุยกันระหว่างเด็กๆด้วยกันด้วยกันเองแล้วนะ เรื่องเวลาเดี๋ยวคุณครูแจ้งไปอีกทีนึงก็ได้ค่ะในไลน์คุณครูคิดว่ารอบวันอาทิตย์นี้อาจต้องใช้เวลาเพิ่มมากหน่อยนะ ยังไงใครสะดวกนะคะ เรามาฝึกสนทนากับเพื่อนๆด้วยกันนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ